สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้อันยายทองได้กิอันซื้อบักทุเรียนมา พี่น้อง บักทุเรียน ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆสำหรับบักทุเรียนน้องพร ที่ ส่งมาให้ยายทองได้มีโอกาสได้กินบักทุเรียนอยากกินทุเรียนยายน้องพรก็เลย ถือโอกาส ให้ยายทองได้กินบักทุเรียนแซ่บๆกิน กับพี่กับน้องสู่ผู้สู่คนเนาะอันน้ำใจน้องพรที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อันน้องพรเพิ่นเป็นคนอยู่ได้แฟนอยู่อเมริกาเนาะ ยายทองก็เลยเพิ่นว่ายายทองอยากกินบักทุเรียน เพิ่นก็เลย ให้ยายทองได้กินบักทุเรียน นี่ บักทุเรียน ที่น้ำใจเพิ่น ส่งมาให้กิน ก็มีโอกาสก็เลยได้กินขอบคุณ ขอบ ขอบคุณหลายๆน้องพรขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณมากมายสำหรับน้ำใจบักทุเรียน อัน นี่ นี่คือบักทุเรียน ที่ยายทองซื้อมาคือบักทุเรียนศรีสะเกษ เป็นของของศรีสะเกษบักทุเรียนนี่สิมันสิแซ่บส่ำใดยายทองก็ยังบ่ทันได้กินบ่ทันได้ซิม ว่ามันแซ่บบ่ของของ ทุเรียนของศรีสะเกษเนาะ ก็โลละร้อยแปดสิบ อยู่ในนี้ก็ เป็นเงินพันกว่าบาท ที่เพิ่น ได้ให้ยายทองได้กินบักทุเรียน เพิ่นก็มีน้ำใจสำหรับยายทองขอบคุณหลายๆเด้อน้องพรขอให้ร่ำให้รวยขอให้ เจริญรุ่งรุ่งเรืองเหลืองเหลืองขอให้ร่ำให้รวยเกี่ยวความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสู่มีน้องพร ก็ขอบคุณอีกครั้งเด้อน้องพรมาบัดนี้ยายทองก็สิกินให้เบิ่งบัดนี้ว่าความอยากของยายทองนั้นมันส่ำใด ว่าสิกินได้ส่ำใดก็กินบ่หมดก็คืออิ่ม ก็คือ ยายทองกินได้ส่ำนั้นเนาะคนเฮามันก็กินบ่ได้หลายดอกก็คือว่าซื้อมา ตามที่เพิ่นว่าอยากให้ยายทองได้กินเนาะ ก็อยากกินเนาะเพิ่นก็ มาพี่น้องมากินมือยายทองก็ล้างแล้วล่ะล้างแล้วก็สิกินให้เบิ่งนี่ ทุเรียนนี่ พี่น้อง กิน ทุเรียนหมอนทอง หวาน หวานกรอบ แซ่บหวาน มาเด้อน้องพรเด้อ กินบักทุเรียนน้ำยายทองเด้อน้องพร ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ที่น้องพร ให้ได้ยายทองได้กินบักทุเรียน ยายทองก็กินบ่หมดดอก ฮู้อยู่ว่ากินบ่หมด บักทุเรียนสีเกตพี่น้อง อืม แซ่บ ตัวนี้มันสิสุกแห้ง เนื้อมัน ทุเรียนสีเกต กินติดปากติดคอเนาะ มึง พี่น้อง มันสิสุกแรง มันเลยบ่แซ่บ โอ้ มันเลยอันนั้นหวานแรง แซ่บ เหลืออยู่สามอัน กินบักทุเรียนนี่กินคืออิ่ม อยู่ในนี้นี่ ถ้าบอกจำนวนเงินก็สิตกใจเนาะ โลละร้อยแปดสิบพี่น้อง เนี่ย บักทุเรียนนี่ นี่ เนี่ย อยู่สามชิ้น เอาไว้กินมื้อใหม่ แต่ว่ามื้อนี้กินได้ส่ำนี้ <coughs> แซ่บอิ่ม ขอบคุณ ที่ มาให้กำลังใจกันสิกินต่อกะ คือหมายถึงว่ากรณีที่ว่าคนเรากินหิวหลายก็อย่ากิน กินพอดี อย่ากินหลาย เพราะว่าทุเรียนมันก็ มีให้โทษให้คุณก็มี ก็แล้วแต่คนมักคนชอบก็กินหลายมันก็ อันนั้นกินพอดี อิ่มพอหายอยากเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าต่อไป ยายทองก็ขอบคุณน้องพรหลายๆ ขอบคุณมากมายเด้อน้องพรเด้อ ที่ ได้มีโอกาสให้ยายทองได้กินบักทุเรียนสมใจอยาก อิ่มแล้วน้องพรขอบคุณหลายๆ ได้บุญกุศลนำกัน อันพบพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ